ได้เป็นผู้ประสานงานในการจัดในครั้งนี้ เราจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าชรินทร์ก็เป็นคนเหนือเนาะ
คือชีวิตคุณชรินทร์เนี่ย ปรารภกับผมเวลาอยู่ในห้องสองคน แกอยากจะมาอยู่เชียงใหม่นะฮะ วันนี้ที่จัดคอนเสิร์ตคุณชรินทร์ขึ้นมา ผมอยากให้อาปิกบ้าน ปีละครั้งก็ยังดี
อันนี้ผมก็อยากเชิญชวนหมู่เฮา เพื่อนๆทุกคนนะครับช่วย กันประชาสัมพันธ์งานนี้ให้ คนหูจักนักๆเนื่องจากว่า ไอ้ชรินทร์เนี่ยเป็น คนรุ่นเฮานี่จะหูจักแต่คนรุ่นใหม่อาจจะบ่หูจัก
เราก็เลยคิดว่าถ้าเราได้เงินก้อนนี้เนี่ยมันก็จะไปช่วยเขาช่วยเด็กพิการตรงนี้
ครั้งนี้ได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้นะครับ ทางศิลปินแห่งชาติเราดีใจนะครับทุกคนดีใจทุกคนมีความสุขนะครับที่มีโอกาสได้เล่นปกติเราเล่นเพลงเก่า
วันหนึ่งได้เจอชายหุ่นสำอาง เขามีทุกอย่างเราเริ่มรักพอได้สบตา กามเทพคงส่งเขามาครั้นพอเราได้พูดได้จาหลงรักเป็นบ้าไปในทันที แต่เขากลับลับไปไกลไม่สงสาร เป็นแผนการหรือกามเทพตัวดี ส่งคนหลอกชอบลวงเราให้เราเศร้ามานานปี กามเทพจูจีโกหกเรา
ความเป็นจริงแล้วคืออยากให้อาปิกมาบ้าน เพราะว่า อาได้ อารมณ์ก็อ้ายว่าอยากจะมีที่หนึ่ง ที่อยากไปอยู่ อาแค่ปิกไปอยู่บ้าน สรุปแล้วคืออาไปบ่ได้ อยากให้อา ปิกมาบ้าน โดยสิ่งที่อยู่ในตัวอา นั่นคือบทเพลง เป็นอย่างหลายๆอย่างที่ไอ้คิดว่าไอ้อยากจะทำเพื่ออา เท่าที่อา จะฮ้องเพลง ได้อยู่ นะฮะคงไม่ใช่ปีนี้ปีแรกปีนี้จะประสบผลสำเร็จหรืออย่างใดปีหน้าก็ต้องทำ ให้ตั้งใจไว้ละเพราะว่าไอ้ปรึกษากับไอ้มาตลอดไอ้จิรชัย ว่าเขาควรจะ เอาเปิ้ลเป็นแบบอย่าง นะฮะและตอนนี้ก็คือ ละอ่อน เข้ามา เพื่อสืบสานเพลง ลูกกรุง นั่นคือวง สารพีแบนด์ คอนเสิร์ตนี้จัดขึ้นที่ ไนท์ซาฟารี วันที่ 1 ธันวานะฮะ งานเริ่ม 17:30 คุณชรินทร์จะมาฮ้องเพลงให้แฟนเพลงฟัง 19.00 นะฮะ ที่ลานน้ำพุ บัตรซื้อได้ จาก เคาน์เตอร์ไนท์ซาฟารี และก็ อินสไปเฮาส์ได้ 24 ชั่วโมง เฉพาะอินสไปเฮาส์ที่ 24 ชั่วโมง แล้ว นอกนั้นก็จาก น้องแหม่ม ไอ้จิรชัย คงคาดิษฐ์ นะครับ จากผม ต้องไปหาคำตอบเองในคอนเสิร์ตของคุณชรินทร์นะครับผมครับฝากไว้ตัวครับ